ครับวันนี้ easy math physics dot com ก็จะ มาสอนเรื่องของการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ยังเป็นเรื่องของการเทคนิคการทำโจทย์โดยที่เราไม่ต้องจำสูตรนะครับโดยใช้ กราฟความเร็วกับเวลาแทน part นี้ก็เป็น part ที่สองแล้วนะครับ โดยโจทย์ที่เราจะเน้นในวันนี้ก็คือเรื่องของการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง ซึ่งถ้าเราเรียนเรื่องของการเคลื่อนที่ ในแนวดิ่งเราจะพบว่า มันมีอยู่สามลักษณะด้วยกันนะครับโจทย์ปัญหาอย่างแรกเลยนะครับ คือการโยนวัตถุ นะครับโยนขึ้นไป วัตถุเมื่อโยนขึ้นไปแล้วนักเรียนลองคิดภาพตามนะครับมันจะเป็นยังไง พอโยนขึ้นไปมันก็จะขึ้นไปนะครับแล้วก็ค่อย เหมือนจะหยุดนิ่ง ค้างข้างบนสักนิดหนึ่งแล้วก็ตกลงมา ที่พื้นเหมือนเดิม นะครับผมใช้สีเขียวแล้วกันเพื่อแสดงว่ามันตกลงมานะครับ นี่คือลักษณะแรกโยนขึ้นไปแล้วก็ตกลงมา ลักษณะที่สองนะครับก็คือ ยืนอยู่บนที่สูงอาจจะเป็นตึกเป็นหน้าผา อะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นสมมุติว่าเป็นตึกก็แล้วกัน ลักษณะที่สองก็คือ ปล่อยวัตถุ นะครับปล่อยวัตถุให้ตกลงมา วัตถุพอตกลงมามันจะเป็นยังไงครับมันก็จะถูกความเร่งจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับสนามแรงโน้มถ่วงของโลก ดึงให้มีความเร็วเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆผมใช้ลูกศร ขนาดต่างกันเพื่อแสดงขนาดของความเร็วที่ ต่างกันนะครับ ระยะเริ่มต้นความเร็วจะช้าหน่อยแต่พอยิ่งผ่านไปนานเข้านานเข้าความเร็วก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับการตกในแนวดิ่ง หรืออีกลักษณะหนึ่งก็คือ ถูกปาลงมาครับ ถูกปาลงมาไม่ใช่ปล่อยให้ตกนะครับแต่ถูกปาลงมา เพื่อให้มันเร็วขึ้นไปอีกนะครับ ความเร็วของวัตถุที่ถูกปาลงมานะครับมันย่อมเร็วกว่า กรณีที่ปล่อยให้ตกแบบอิสระแน่นอนถูกไหมครับ เมื่อมันเร็วกว่าเวลาที่ใช้ในการตกถึงพื้นก็น้อยกว่าด้วย นี่คือโจทย์ลักษณะที่สอง ส่วนโจทย์ลักษณะที่สามครับก็คล้ายๆกัน ก็คืออยู่บนที่สูงเหมือนกันครับ แต่ว่า ไม่ได้ปล่อยหรือว่าปาให้ลงมาก่อนนะครับแต่เราโยนขึ้นไปก่อนก็คือเอาแบบหนึ่งบวกกับแบบที่สองนะครับ โยนขึ้นไปก่อน นะครับด้วยความเร็ว ประมาณนึงแหละนะครับโยนขึ้นไป นะครับวัตถุเมื่อโยนขึ้นไปนะครับ มันก็จะถูกแรงต้านจาก แรงโน้มถ่วงของโลกนี้ครับทำให้มันช้าลงเหมือนอย่างกรณีแรก นะครับช้าลงพอถึงจุดสูงสุด มันก็ตกลงมาถูกไหมครับ วัตถุที่โยนขึ้นไปแล้วไม่ตกคือ ค้างอยู่บนหลังคาครับ แล้ววัตถุที่ตกลงมา มันก็ถูกความเร่งจากแรงโน้มถ่วงของโลกนี่นะครับทำให้มีความเร็ว มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนตกกระทบพื้นนะครับ โจทย์ของการเคลื่อนที่แนวดิ่งก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสามลักษณะด้วยกัน แล้วนะครับ แต่ละลักษณะเราสามารถ เอากราฟความเร็วของเวลามาใช้อธิบายได้เหมือนกันครับ มาดู ลักษณะแรกกันก่อนนะครับคือการโยน จากพื้นขึ้นไป นะครับแล้วก็ปล่อยให้มันตกลงมา เราจะมาวาดกราฟกันนะครับ กราฟความเร็วกับเวลาจะเป็นแบบไหน แกน y ก็เป็นความเร็วเหมือนเดิมครับ หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีเหมือนแกน x ก็เป็นเวลาเหมือนหน่วยเป็นวินาทีนะครับ สิ่งที่ต่างไปนะครับ สำหรับการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง ก็คือเรามีค่าค่าหนึ่งครับที่เราจะรู้ค่าแน่นอน นั่นคือค่า ความเร่งครับความเร่งจาก สนามแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ เรารู้แน่นอนครับไม่ว่าโจทย์จะบอกมาหรือไม่ก็ตาม เรารู้ว่าวัตถุที่ตกลงมาในแนวดิ่งต้องมีความเร่ง เท่ากับแรงความเร่งจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับโดยทั่วไปก็ใช้ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง หรือ บางครั้งนะครับบางครั้งเราอาจจะพบเห็นว่าเราใช้ค่า สิบ เมตร ต่อวินาทีกำลังสองเพื่อความง่ายในการทำโจทย์หรือว่าการคำนวณนะครับ มาดูกันนะครับว่าลักษณะแรก เราจะมาพอตกราฟได้ยังไงนะครับเราดูขาขึ้นก่อนครับ ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งครับปกติผมจะกำหนดว่า ถ้าโยนขึ้นผมจะให้ความเร็วเป็นบวกนะครับ ถ้าตกลงมาผมจะกำหนดทิศทางให้ว่ามันมีความเร็วเป็นลบ นะครับผมจะใช้ ผมจะใช้การกำหนดทิศทางแบบนี้เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้น กราฟความเร็วของผมก็จะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับ โยนวัตถุขึ้นไปนะครับจุดเริ่มต้นผมเริ่มโยนด้วยความเร็ว v พอโยนขึ้นไปแล้วมันเป็นยังไงครับมันถูกต้านจากแรงโน้มถ่วงครับ ความเร็วก็จะลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ ความเร็วก็จะลดลงเรื่อยๆครับ ลดลงเรื่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ จนถึง จุดสูงสุดจุดนี้นะครับ จุดนี้คือจุดสูงสุด ซึ่งจุดณจุดสูงสุดนะครับ ความเร็วจะเป็นศูนย์ครับ เพราะฉะนั้นวัตถุที่เราโยนขึ้นไปพอถึงจุดสูงสุด ความเร็วมันจะลดลงมาเหลือศูนย์โดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้น เราสามารถลากเส้นนะครับ เราสามารถ ลากเส้นลงมาอย่างนี้ได้ นะครับ ถึงจุดศูนย์ผม ลบเส้นตรงนี้ออกก่อนนะครับ เอาทีละจุดก่อน นี่คือขาขึ้นนะครับ ทบทวนอีกครั้งนะครับ ขาขึ้น เราโยนด้วยความเร็ว v นะครับ โยนขึ้นไปด้วยความเร็วเริ่มต้น v แต่ความเร็วนั้นจะค่อยๆลดลงเนื่องจากถูกต้านจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ จนในที่สุดความเร็วก็จะลดลงเหลือศูนย์ ซึ่งณจุดที่ ความเร็วลดลงเหลือศูนย์นั่นเองครับ คือจุดสูงสุดนะครับ พอเลยจุดสูงสุดนะครับ วัตถุมันก็จะเริ่ม ตกลงมาสู่พื้นครับ เนื่องจากเรากำหนดว่าวัตถุที่ตกให้มีเครื่องหมายเป็นลบนะครับ เพราะฉะนั้นกราฟของเราก็จะวิ่งต่อขึ้นมานะครับ วิ่งต่อลงมาครับ ไม่ใช่ขึ้นมา จนตกถึงพื้น โดยมีความเร็วเท่ากับลบ v นะครับ จุดนี้คือจุด ตกถึงพื้นนะครับ หรือว่าตกลงมาที่เดิมนั่นเอง นะครับ ถามว่า slope นะครับ slope ของเส้น กราฟความเร็วตรงนี้นะครับ ที่ เริ่มจากการโยนขึ้นไปนะครับ มาหยุดอยู่ที่จุดสูงสุด แล้วก็ตกลงมานะครับ สู่จุดเดิมนะครับ มันก็จะมีความเร็วเท่าเดิม เพราะว่า มันอยู่ ภายใต้ความเร่งเดียวกันนะครับ นั่นคือ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ ความจริงผมน่าจะใช้เป็น ลบเก้านะครับ เพราะว่ามันมีทิศทางลงมานะครับ โอเคครับ เพราะว่ามันทำให้ความเร็วช้าลงนะครับ และย้อนตกลงมาได้นะครับ เพราะฉะนั้น ความเร่งจากแรงโน้มถ่วงผมควรจะเป็น ลบ เก้าจุดแปด นะครับ หรือว่าลบสิบนั่นเอง แล้วพื้นที่ใต้กราฟ บอกอะไรครับ พื้นที่ใต้กราฟส่วนนี้ ก็คือระยะทาง ขาขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือ ระยะทาง จนถึงจุดสูงสุดนะครับ ถึง จุดสูงสุดจุดพีคนะครับ แล้ว พื้นที่ใต้กราฟส่วนนี้ล่ะครับส่วนที่มันเป็นลบล่ะครับ ส่วนที่เป็นลบก็คือ ระยะทาง ระยะทางขาลงครับ ซึ่งถามว่า ระยะทางขาขึ้นกับขาลงเท่ากันไหมก็ต้องตอบว่าเท่ากันครับเราโยนขึ้นไป นะครับจากพื้นพอตกลงมาถึงพื้นขาขึ้นกับขาลงก็ต้องเท่ากันโดยปริยายนะครับ นี่คือลักษณะแรก เดี๋ยวมาดูลักษณะที่สองกันนะครับ ลักษณะที่สอง คือการ ปล่อยตกจากที่สูงนะครับอันดับแรกปล่อยตกก่อน นะครับวัตถุเราพูดไปแล้ววัตถุที่ถูกปล่อยตกมันก็ตกด้วย ความเร่งเท่าไหร่ครับ G นะครับถูกด้วยความเร่ง G หรือประมาณ สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ เอามาพอตกราฟเช่นเคยครับ แกน y เป็นอะไรครับความเร็วหน่วยเป็น เมตรต่อวินาทีเช่นเคยนะครับแกน x ก็เป็นเวลาหน่วยเป็นวินาที อันดับแรกนะครับวัตถุที่ตกลงมาปล่อยตก เราปล่อยตกนะครับเพราะฉะนั้นความเร็วเริ่มต้นเป็นศูนย์ นะครับ จากนั้นเป็นยังไงครับมันก็จะตกลงมาด้วยความเร่งถูกไหมครับ เรากำหนดไว้ว่าไงนะครับ ทิศทางลงมาเราให้ความเร็วเป็นลบเพราะฉะนั้นกราฟของเราก็จะพุ่งลงมาอย่างนี้ครับ จนถึงพื้นที่เวลา t นะครับนี่คือจุด ตกถึงพื้น นะครับ พื้นที่ใต้กราฟก็คือ ระยะทางที่มันตกลงมาหรือว่า ความสูง ของตึกหรือว่าของหน้าผานั่นเองนะครับ เราหาได้จากพื้นที่ใต้กราฟ ซึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมหาง่ายครับ แล้วมาดู นะครับอีกลักษณะหนึ่ง ถ้าขว้างตกลงมานะครับเราขว้างลงมาไม่ได้ปล่อยให้มันตกนะครับ ขว้าง กราฟจะเป็นยังไงครับ อ่าอย่าลืมนะครับ แกน y ความเร็วแกน x เวลา นะครับใส่หน่วยให้มันถ้าเราขว้างลงมาใช่ไหมครับความเร็วมันมีความเร็วเริ่มต้นครับ แต่ถามว่ามันเริ่มต้นที่ บวกหรือว่าลบก็ต้องตอบว่าเริ่มต้นที่ลบครับ นะครับขว้างลงมาด้วยความเร็ว v เราต้องเริ่มต้นที่ลบนะครับเพราะว่าเราขว้างลงถูกไหมครับเราตกลงกันไว้แล้วว่า ขว้างลง เครื่องหมาย ของความเร็วเป็นลบเพราะฉะนั้น เราขว้างลงเราเริ่มต้นจากตรงนี้ครับ แต่นอกนั้นเหมือนเดิมครับ ความเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้นในทิศทางลงนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากแรงโน้มถ่วง จนมาถึงจุดนี้ครับ T คือจุด ตกถึงพื้น นะครับ ถ้าเราขว้างลงมานะครับจุดเริ่มต้นของเราคือจุด ลบ v ตรงนี้นะครับแล้วก็ตกลงมาด้วยแรงโน้มถ่วง ด้วยความเร่ง g นะครับด้วยความเร่ง g เหมือนเดิม นะครับ ส่วนพื้นที่ใต้กราฟ คืออะไรครับ พื้นที่ใต้กราฟ ก็คือความสูงของตึกหรือว่าระยะทางที่มันตกลงมานั่นเองครับ นี่คือถ้าขว้างลงมานะครับเป็นอย่างนี้ แบบสุดท้ายคือ ผสมกันระหว่าง โยนขึ้นไปก่อนนะครับโยนขึ้นไปก่อน แล้วให้มันตกลงมา แล้วค่อยให้มันตกลงมานะครับ ถึงพื้น นะครับกราฟของเราจะเป็นยังไงครับถ้าเราโยนขึ้นไปก่อน ไม่ว่าจะการเคลื่อนที่ แบบไหนจะโยนขึ้นก่อนหรือทิ้ง ขว้างลงมานะครับ กราฟของเรามันก็จะลักษณะคล้ายๆกันนะครับไม่มีอะไรแปลกใหม่ คือเราต้องดูก่อนว่าเราเริ่มโยนจากจุดไหนนะครับ กรณีนี้ เราโยนขึ้นไปถูกไหมครับโยนขึ้นไปเรากำหนดว่า ให้มันเป็นบวก เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของเราต้องอยู่ที่ จุดนี้ นะครับจุดนี้แล้วกันนะครับบวก v เราเริ่มตรงนี้ แล้วพอเราโยนขึ้นไปกราฟมันจะขึ้นหรือลงครับ บางคนอาจจะคิดว่าโยนขึ้นกราฟพุ่งขึ้น นะครับด้วยความเผลอไผล ตั้งสติคิดนิดนึงก่อนนะครับ ถึงเราจะเริ่มต้นโยนด้วยความเร็วเป็นบวกนะครับ แต่พอเราโยนขึ้นไปนะครับวัตถุมันจะค่อยๆเคลื่อนที่ช้าลง เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะเคลื่อนที่ช้าลง นะครับจนมาถึง จุดสูงสุดนะครับจุดสูงสุดคือจุดที่ความเร็วเป็นศูนย์ จุดที่วัตถุเหมือนจะอยู่นิ่งอยู่บนอากาศนะครับ จุดสูงสุด ความเร็วเป็นศูนย์เห็นไหมครับกราฟจะเหมือนกับกรณีโยนวัตถุแล้วตกลงมานะครับ จากนั้น พอถึงจุดสูงสุดวัตถุเป็นไงครับก็ตกลงมาด้วยความเร่ง นะครับ จุดนี้ นะครับ คือจุดที่ ตกลงมาถึง ถึงไหนครับ ก็ถึงระดับเดียวกับที่โยนขึ้นไปนะครับ ถึงจุดโยน นะครับ ใช้เวลาเท่ากัน โยนขึ้นไปเท่าไหร่ ก็ตกลงมาใช้เวลาเท่ากันจุดนี้ แต่เนื่องจากว่าพอถึงจุดโยนแล้ว มันยังมีระยะทางให้ นะครับ ให้เคลื่อนต่อลงมาได้อีกนะครับ ให้เคลื่อนต่อลงมาได้อีก นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นตึกสูงหรือว่าหน้าผาก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้น พอถึงจุด ที่เราโยนแล้วมันก็ยังตกลงมาได้อีกถูกไหมครับ ความเร็วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามแรงโน้มถ่วง นะครับ เส้น slope ตรงนี้ก็คือแรง ค่าความเร่ง g นั่นเอง จนถึงจุดนี้อ่ะผมว่าจุดนี้แล้วกันนะครับ จุดนี้คือจุด ที่ ตกถึงพื้น นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาดูพื้นที่ใต้กราฟนะครับ พื้นที่ใต้กราฟ พื้นที่สีแดงนะครับก็คือ ความสูงที่โยนขึ้นไปจากจุดโยนนะครับ จากจุดโยน จุดโยนถึง จุดสูงสุด นะครับ พื้นที่สีเขียว นะครับ พื้นที่สีเขียวก็คือ จุดสูงสุดตกลงมาถึงจุดโยน ลายมือผมค่อนข้างแย่ก็อย่าถือสานะครับ ส่วน พื้นที่สีดำนะครับ พื้นที่สีดำ คืออะไรครับ ก็คือพื้นที่ความสูงของเออก็คือระยะทางที่มันตกลงมาจากจุดโยน ก็คือความสูงของตึก ความสูง h นั่นเอง ซึ่งถ้าเราแบ่งกราฟออกมาเป็นสองช่วงนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าช่วงแรกนะครับ ช่วงแรก ช่วงแรก ตรงนี้นะครับ มันคืออะไรครับ มันคือกราฟลักษณะเดียวกับ นะครับ กราฟลักษณะเดียวกับการโยนขึ้นไปในรูปแบบที่หนึ่งเลยถูกไหมครับ นี่ครับ กราฟมันจะเป็นลักษณะเดียวกับจุด แบบที่หนึ่งเลยนะครับ คือโยนขึ้นไปด้วยความเร็ว v แล้วก็ตกลงมาจนถึงพื้นด้วยความเร็วเท่าเดิม แต่ในทิศทางตรงกันข้าม ก็เนื่องจากว่ามันเป็นการโยนเหมือนกันไงครับ การโยนขึ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้น รูปร่างการเคลื่อนที่ของกราฟมันก็จะเหมือนกัน ส่วนส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สองจากนี้ไป นะครับ มันก็เหมือนกับ อะไรครับ มันก็เหมือนกับการ ขว้างหินลงมาด้วยความเร็วเห็นไหมครับ มันเริ่มต้นจากจุดนี้ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ส่วนที่สองของเราก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่ามันคือการ ผสมผสานกันนะครับ ระหว่าง การโยน ขึ้นแล้วให้ตกลงมา เพราะฉะนั้นก็จะเห็นนะครับ โจทย์แบบนี้มันก็คือการรวมกันของการโยน แล้วก็การปล่อยให้ตกลงมา นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนี้กันครับ เป็นตัวอย่างของการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะครับเอ่อนี่คือนักกีฬาแทรมโปลีนนะครับ แทรมโปลีนเป็นกีฬา ที่บรรจุอยู่ในโอลิมปิกครั้งที่แล้วนะครับที่ลอนดอน นักกีฬาก็จะกระโดดลงมาที่เตียงสปริงนะครับ เป็นตัวส่งขึ้นไปในในอากาศนะครับ แล้วก็ทำท่าทางผาดโผนบนอากาศให้กรรมการให้คะแนน นักกีฬาคนนี้นะครับ ก็ กระโดดขึ้นไปครับ กระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไปนะครับ จากพื้นจนมาค้างอยู่ตรงอากาศนะครับ จุดนี้สูงสุด จากนั้นจะเป็นยังไงต่อครับ ก็คงต้องตกลงมาถูกไหมครับ เราจับเวลาวัดแล้วนะครับ พบว่าเวลาที่ ลอยค้างอยู่ในอากาศทั้งหมดคือ หนึ่งจุดหก วินาที คำถามก็คือถามว่า นักกีฬากระโดดขึ้นไปได้สูงสุดกี่เมตรนะครับ ถามหาจุดจุดนี้นี่เองนะครับ ว่าจุดสูงสุด ห่างจากพื้นกี่เมตร จากข้อมูล ที่เรามีนะครับ หนึ่งจุดหก วินาทีตรงนี้นะครับ เราก็รู้ได้ทันทีนะครับว่ามันแบ่งเป็นเวลาขาขึ้น ศูนย์จุดแปด วินาที แล้วก็แบ่งเป็นเวลาขาลงอีก ศูนย์จุดแปด วินาทีนะครับ เราข้อมูลเหล่านี้นะครับ ไปวาดเป็นกราฟ ความเร็วกับเวลานะครับ ความเร็วหน่วยเป็นอะไรครับ เมตรต่อวินาที เวลาหน่วยก็เป็นวินาที ขาขึ้นนะครับ ขาขึ้น ก็ต้องมีความเร็วเป็นบวก ถูกไหมครับ ผมกำหนดไว้นะครับ ขึ้นความเร็วเป็นบวกนะครับ ถ้าลงความเร็วเป็นลบ นะครับ เพราะฉะนั้นขาขึ้น ผมกระโดด ขึ้นไปด้วยความเร็วที่เป็นบวกนะครับ จากนั้นก็ ความเร็วก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ ใช่ไหมครับ เพราะว่าถูกแรงโน้มถ่วงต้านไว้ พอถึงจุดสูงสุดนะครับ จุดนี้คือจุดสูงสุด ใช้เวลากี่วินาทีครับ ศูนย์จุดแปด วินาที พอเลยจุดสูงสุดเกิดอะไรขึ้นครับ นักกีฬาก็ตกลงมาด้วยความเร่ง เท่าเดิม ถูกไหมครับ ตกลงมา จนถึงพื้นที่เวลา หนึ่งจุดหก วินาที นะครับ นี่คือข้อมูลที่เรามีทั้งหมด แต่นะครับยังไม่หมดครับ เราลืมไปนะครับว่าเรายังมีข้อมูลที่รู้ทันทีโดยไม่ต้องบอกก็คือความเร่งจากแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะครับ เก้าจุดแปด เมตร ต่อวินาทีกำลังสองในทิศทางลง สำหรับโจทย์ข้อนี้ผมขอใช้เป็น สิบ เมตร ต่อวินาทีกำลังสองนะครับ เพื่อความง่ายในการคำนวณ slope ที่ลงมานี่คือความเร่งนะครับ แล้วพื้นที่ใต้กราฟผมตรงนี้คืออะไรครับ นี่คือตอนขาขึ้นถูกไหมครับ พื้นที่ใต้กราฟตรงนี้ก็คือ ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามหานั่นเองนะครับ ก็คือจากพื้นถึงจุดสูงสุดนะครับ ส่วนที่อยู่ในแดนลบแล้วครับคืออะไร ก็คือขาลงถูกไหมครับ ขาลงก็คือระยะทางจากจุดสูงสุดนะครับ ถึงพื้นนะครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้สิ่งที่เราต้องการหาก็คือพื้นที่ใต้กราฟสีแดงนี้ถูกไหมครับ หาพื้นที่ใต้กราฟสิ่งที่เราต้องหาอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ด้านนี้ถูกไหมครับ เรายังไม่รู้เลยว่าความเร็วณตรงนี้ณจุดเริ่มต้นเป็นเท่าไหร่ แต่หาไม่ยากครับ ในเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าความเร่งของเราคือ สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ก็หมายความว่า หนึ่ง วินาที ความเร็วเปลี่ยน สิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ เราก็ย้อนกลับมานะครับ เทียบบัญญัติยางจากจุดเริ่มต้น มาจุดสูงสุด เวลาคือ ศูนย์จุดแปด วินาที แสดงว่าความเร็วมันเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ถ้า หนึ่ง วินาทีเปลี่ยน สิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดแปด วินาที ความเร็วก็เปลี่ยน ศูนย์จุดแปด คูณ สิบ ถูกไหมครับ เท่ากับ แปด เมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นตรงนี้คือ แปด เมตรต่อวินาทีครับ หาระยะทางคราวนี้ก็ง่ายแล้วครับ เท่ากับพื้นที่ถูกไหมครับ ก็คือ หนึ่งส่วนสอง คูณฐาน คูณสูง ได้ออกมาเท่ากับ สามจุดสอง เมตร ได้คำตอบออกมาเรียบร้อยนะครับ โดยที่ไม่ต้องท่องจำสูตรนะครับ ไม่ต้องกังวลกับเครื่องหมายบวกลบ เพราะว่าเรามองโจทย์ข้อนี้ในเรื่องของการหาพื้นที่นะครับ เราใช้เซนส์เข้ามาประกอบนิดหน่อยนะครับ พื้นที่ขาขึ้นนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นระยะทางที่อยู่ในโซนบวก ส่วนพื้นที่นะครับ สีเขียวก็คือระยะทางขาลงนั่นเอง ครับ มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของการตกลงมาจากที่สูงนะครับ โดยใช้กีฬาบันจี้จัมป์เป็นสื่อนะครับ นี่คือสะพาน Royal George Bridge นะครับ ซึ่งว่ากันว่าอยู่สูงจากพื้นดินที่สุดในโลกนะครับ สามร้อยยี่สิบเอ็ด เมตร ถามว่าถ้าเราโดดบันจี้จัมป์ลงไปจากสะพานนะครับ คือทิ้งตัวลงไปจะใช้เวลากี่วินาทีจะถึงจุดต่ำสุด วาดกราฟเหมือนเคยนะครับ เริ่มต้นด้วยการวาดกราฟ ความเร็วกับเวลา หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะครับ เวลาก็วินาที ตกลงมานะครับ ตกลงมาเริ่มต้นจากไหนครับ ความเร็วของเราเริ่มต้นจากศูนย์ ตกลงมาด้วยความเร่งผมขีดไว้เลยนะครับ นี่คือจุดต่ำสุด เวลาเท่าไหร่ เขาบอกไหมครับ ไม่ได้บอก เวลาคือ t ความเร็วตรงนี้เป็นเท่าไหร่รู้ไหมครับ ไม่ได้บอกเหมือนกัน สิ่งที่บอกคืออะไรครับ พื้นที่หรือว่าระยะทางนะครับ ระยะความสูง คือ สามร้อยยี่สิบเอ็ด เมตร สิ่งที่ผมย้ำเสมอก็คือเรื่องของการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะครับ เรารู้ค่าแรงโน้มถ่วง ค่าความเร่งจากแรงโน้มถ่วงของโลกโดยอัตโนมัตินะครับ ข้อนี้ผมขอใช้เป็น สิบ เมตร ต่อวินาทีกำลังสองก็แล้วกันนะครับ เพื่อความง่ายนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่ผมจะย้ำอยู่เสมอก็คือถ้าเรารู้ความเร่ง เราสามารถเขียนความเร็วที่จุดปลายของกราฟได้ทั้งสองด้านนะครับ เรารู้ว่า หนึ่ง วินาทีความเร็วเปลี่ยนแปลง สิบ เมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นถ้าเวลาของเราคือ t ความเร็วตรงนี้คือเท่าไหร่ครับ สิบ t นั่นเองนะครับ เอาความเร่งนะครับไปคูณกับเวลานะครับ ก็จะได้ สิบ t นะตรงนี้ เพราะฉะนั้นพื้นที่ของเราเท่ากับเท่าไหร่ครับ พื้นที่สามเหลี่ยม หนึ่งส่วนสอง คูณฐาน ฐานก็คือ t เวลาถูกไหมครับ คูณกับสูงก็คือ สิบ t พื้นที่คืออะไรครับ คือความสูง สามร้อยยี่สิบเอ็ด เมตร ก็ สอง ตัด สิบ เหลือ ห้า เราจะได้ว่า สามร้อยยี่สิบเอ็ด เท่ากับ ห้า t กำลังสอง หาต่อไปนะครับ ก็จะได้ว่า สามร้อยยี่สิบเอ็ด หาร ห้า เท่ากับ t กำลังสองนะครับ ซึ่งก็จะได้ว่า t กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ครับ หกสิบสี่จุดสอง ทีเดียวก็คือ square root หกสิบสี่จุดสอง หรือว่าประมาณ แปด วินาทีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของผมข้อนี้ก็คือ แปด วินาทีนะครับ ใช้เวลา แปด วินาทีกว่าจะโดดลงไปถึงจุดต่ำสุดนะครับ ใช้เวลา แปด วินาที จะเห็นนะครับว่าโจทย์ของการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง เราก็สามารถ ใช้กราฟความเร็วกับเวลามา หาคำตอบได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมอยากจะพูดด้วยซ้ำนะครับว่าโจทย์ของการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งเนี่ย ง่ายกว่าการเคลื่อนที่ในแนวราบนะครับ เพราะว่าเรามีค่าค่าหนึ่งที่รู้โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เป็นค่าที่ค่อนข้างง่ายก็คือค่า ความเร่งจากแรงโน้มถ่วงโลกที่มีขนาด เก้าจุดแปด เมตร ต่อวินาทีกำลังสอง หรือ ส่วนมากนะครับในโจทย์จะกำหนดให้เป็น สิบ เมตร ต่อวินาทีกำลังสอง ถ้าเรารู้ค่า g นะครับ เราก็หา ค่าอื่นๆตามมาได้โดยง่ายดาย เดี๋ยว part ที่สาม part ต่อไปนะครับ ผมจะเอาโจทย์หลายๆรูปแบบนะครับ มาแสดงให้ดูว่าเราสามารถใช้กราฟความเร็วกับเวลาพลิกแพลงกับโจทย์ได้หลายๆรูปแบบ และสะดวกไม่แพ้กับการท่องสูตรเลยนะครับ เดี๋ยวพบกันครั้งหน้าครับกับ easy math physics dot com พบกันครับ